สวัสดีครับมาพบกัน ในช่อง YouTube นะครับ สำหรับคลิปนี้เนี่ยครับผมก็จะมาเล่าเรื่องว่า ดาวโจนส์เนี่ยตอนวันศุกร์นะครับลบมาจาก730 จุดถามว่าเราทำยังไงต่อไปคลิปนี้มีคำตอบมาให้ฟังแล้วก็ผมจะเล่าให้ฟังด้วยว่าเราควรจะทำลงทุนหุ้นกลุ่มไหนหลีกเลี่ยงหุ้นกลุ่มไหนกลยุทธ์การลงทุนเป็นยังไงจะมาเล่าให้ฟังครับ สวัสดีแล้วครับผมก็ X1 นะครับ Investor นะครับก็มาพบกันอีกแล้วสำหรับคลิปนี้นะครับก็มาพบกันในรูปแบบของ YouTube นะครับก็จะเล่าสู่กันฟังว่าตอนนี้ดาวโจนส์เนี่ยมันลบ730 จุดณวันศุกร์นะครับแล้วตอนปิดตลาดของวันเสาร์นะครับมันก็มาปิดอยู่ที่ดาวโจนส์ฟิวเจอร์มาปิดอยู่ที่ลบไป696จุดถามว่า เราจะลงทุนยังไงต่อไปดีเราควรจะออกไหมหรืออะไรไหมเพราะว่า ผมมองว่าณเวลาเนี้ยถ้าเป็นวันจันทร์ นะครับมันก็จะมี panic นะครับขายณตอนเช้าเด้งช่วงบ่ายหรือไม่ก็อาจจะลงยาวทั้งวันเลยอะไรเงี้ยซึ่งมันก็เป็น moment ของตลาดไปอันเนี้ย แต่แน่ๆก็คือว่าเช้ามาลงแน่นอนนะครับไม่ต้องสืบเลย นะครับทีนี้ถามว่าทำไมถึงลงมันเกิดลงเพราะอะไรก็คำตอบก็มันก็มีอยู่ผมก็ไปอ่านใน พวก investing.com มาก็คือจะมีแบงค์นะครับของสหรัฐก็โดน มาตรการเดียวกับของธนาคารแห่งประเทศไทยก็คือว่าแบงค์เนี่ยโดนระงับจ่ายปันผลหรือว่าโดนแคปให้จ่ายปันผลเท่าเดิมให้ไม่ให้การจ่ายปันผลเนี่ยเพิ่มขึ้นแล้วนะครับแล้วห้ามซื้อหุ้นคืนด้วยนะครับซึ่ง เฟดก็ออกมานะครับมันเป็นการส่งสัญญาณว่าอะไรคือแบงค์นะครับทั่วโลกตอนนี้กำลังประสบปัญหาเรื่อง NPL และทำให้เงินกองทุนเนี่ยครับที่เป็นกองทุนที่เป็นต่อสินทรัพย์เสี่ยงเนี่ยมันลดลงมาก มากผิดปกตินะครับก็ทำให้แบบว่าเฟดธนาคารกลางทุกประเทศนะครับเริ่มออกมาใช้มาตรการนี้กันแล้วนะครับตอนนี้ผู้ติดเชื้อก็ไปทะลุ10ล้านคนแล้วนะวันอาทิตย์นะครับ10,150,000 150,499 คนนะครับตอนนี้ที่ติดเชื้อกันทั้งหมดก็ติดเชื้อก็นำหน้าไปสหรัฐตามด้วยบราซิล นะครับตามที่เป็นข่าวกันทีนี้ถามว่ากลยุทธ์การลงทุนเนี่ยครับในช่วงของต่อไปควรจะทำยังไงควรจะรอต่อไปดีไหมผมมีความคิดอยู่อย่างหนึ่งว่าตอนนี้คนเข้าตลาดหุ้นก็เยอะใช่ไหมครับหุ้นเนี่ยอาจจะลงต่อได้นะครับนะโมเมนต์ตรงนี้นะครับเศรษฐกิจก็ไม่ดีอะไรทุกอย่างก็ไม่ดีนะครับก็ หุ้นมันก็จะลงไปตามเศรษฐกิจแต่ว่าหุ้นเนี่ยที่มันขึ้นมาเนี่ยเพราะว่ามีสภาพคล่องแล้วคนก็ไปมอง Q3 Q4 กันแล้วนะครับแต่ผมมองว่า อาจจะต้องถ้าอยากซื้อหุ้นนะครับผมแนะนำว่า รอดูอีกสักพักหนึ่งดีกว่านะครับแล้วเราก็จะ อาจจะได้หุ้นที่ถูกกว่านี้ก็ได้ผมมีความเชื่อว่าอาจจะลงไปได้ลึกกว่านี้นะครับสำหรับหุ้นนะครับ ทีนี้หุ้นที่ น่าลงทุนตอนนี้มันมีอะไรบ้างนะครับ หลังจากถ้าโควิดจบไปแล้วเนี่ย หุ้นที่จะกลับมาได้แรกๆเนี่ย ตอนนี้ก็ เป็นหุ้นบริโภคภายในประเทศนะ หุ้นเกี่ยวกับ พวก healthcare จะเริ่มมานะครับ พวกหุ้นกลุ่มโรงพยาบาลก็จะเริ่มมานะครับ ก็จะมี2ตัวที่มา แล้วก็จะมีพวกสื่อสารด้วย แต่สื่อสารก็ต้องเลือกเป็นรายตัวนะ ผมก็ไม่ได้ลงเจาะว่ากลุ่มไหนนะครับ ก็จะมีประมาณนี้ ส่วนหุ้นที่กลุ่มที่หลีกเลี่ยงเลยเนี่ย จะมีหุ้นกลุ่มสายการบิน หุ้นกลุ่มโรงแรม แล้วก็จะมี REIT ที่เป็นโรงแรมนะครับ ที่มันเป็นข่าวกันในตลาดเนี่ย แล้วก็หุ้นกลุ่มพวกที่เป็น REIT ที่เป็น hospitality นะครับ ก็คือหุ้นที่แบบมัน อาจจะเป็นใน การท่องเที่ยวที่มาผสมผสานกับพวก health care ด้วยอะไรเงี้ย อันเนี้ยก็จะโดนด้วย นะครับ ซึ่งก็ส่วนใหญ่ก็จะโดนลากยาวกันนะ ก็เป็นกำลังใจให้นะครับสำหรับโควิดเนี่ยในรอบนี้ผมมองว่ามันก็มีข้อดีนะ คือคนไทยเริ่มเห็นการออมนี่มากขึ้น บางคนก็บอกว่า จากออม3เดือนก็เริ่มออม6เดือน เพราะว่าแบบบางคนก็เห็นว่ามันลากยาว บางคนที่ออม6เดือนก็ออม9เดือนปีนึงอะไรเงี้ยนะครับ เริ่มวางแผนการออม เริ่มการ วางแผนการเงินใช้ชีวิตนะครับ ได้ค่อนข้างดีขึ้นกว่าเดิม นะครับ ก็เอาใจช่วยนะครับสำหรับตรงนี้นะครับ กลยุทธ์การลงทุนในสัปดาห์หน้า ก็จะเป็นในแนวเดิมก็คือว่าผมก็จะรอนะครับหุ้นลงนะครับ ก็ อาจจะรอยาวจนถึงสิงหาคมกันยายนอะไรเงี้ย ผมอาจจะเริ่มลงทุนณช่วงเวลานั้นก็ได้นะครับ ส่วนหุ้นนี่เมืองนอกก็อาจจะปรับฐานใน ระดับที่พอๆกันนะครับ ก็จะ คือตอนเนี้ยผมอยากจะบอกว่าถ้าอยากจะซื้อหุ้นเนี่ยยังไม่ต้องซื้อก็ได้นะครับ ก็ทำการบ้านไปก่อน ถ้าทำการบ้าน มาแล้วก็ถูกใจหุ้นตัวไหนอะไรตัวไหนก็ศึกษาไว้เก็บเป็น watch list ไว้พอราคามันลงมาเยอะเนี่ย นะครับ แบบ panic หรือว่าระดับแบบ เราควรจะเข้าซื้อแล้วแบบว่าดูจาก PE PBV Dividend อะไรพวกนั้นนะครับ ถ้า มันแบบ เป็นหุ้นเทคโนโลยีอยู่ในตลาดสหรัฐผมก็แนะนำว่า ถ้ามันลงมาปรับฐานลงมาก็อาจจะซื้อได้ แต่อาจจะเป็นแบบอยู่ใน Q2 นะครับ แล้วก็ Q3 อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ซึ่งผมมองว่ามันก็มีบางบริษัทที่น่าสนใจอยู่นะครับ ก็ในส่วนของ หุ้นไทยเนี่ยผมก็ยังมองว่าหุ้นที่ยังเป็นลีดหรือว่ายังมีศักยภาพอยู่ส่วนใหญ่จะเป็นหุ้นกลุ่มสื่อสาร หุ้นกลุ่มบริโภคภายในประเทศนะครับ ยังโอเคอยู่ ถ้าราคาลงมาก็ซื้อได้ แบงก์บางแบงก์ก็เหมือนกันนะครับ ถ้า แบงก์บางแบงก์เนี่ย กิจการเป็นแบงก์แต่จริงๆแล้วไม่ใช่แบงก์ ลองไปหาดูนะครับมันมีอยู่ใน ตลาดทรัพย์อย่างเช่นพวก ธนาคารสีส้มธนาคารสีน้ำเงินวงกลมอะไรเงี้ยนะครับก็ลองไปหาดู นะครับก็เราจะช่วยทุกคนนะครับฟันฝ่าวิกฤตโควิดนี้ไปให้ได้ แล้วก็ถ้าใครมีเงินสดเหลือก็พยายามแบบว่า ทำการบ้านพวกเยอะๆนะแล้วก็ มีอะไรนะครับปรึกษาได้ไม่ว่าจะเป็นทั้ง LINE YouTube นะครับ Facebook ทิ้งคำถามไว้ได้หรือว่าทิ้ง LINE ID ไว้ก็ได้นะครับแล้วทางผมอาจจะแอดไลน์ติดต่อกลับไป ถ้าอยากต้องการคำปรึกษานะครับใน เป็นรายบุคคลของผมนี่ฟรีนะครับไม่มีคิดค่าใช้จ่ายสำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ